สิ่งที่ผมภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เป็นมิราโคมันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียวครมันเป็นเรื่องที่เราต้อง recognize แล้วก็ tribute กลับไปให้กับประชาชนคนไทยที่เขาต้องส่งเสียงที่ต้องการมาเปลี่ยนแปลงมันเป็นเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุดเป็นการเลือกตั้งที่ครั้งหนึ่งที่มีการเลือกตั้งโลกหน้ามากที่สุด การเลือกตั้งข้างเหนือที่มีเลือกตั้งจากทุกคนไทยจากทั่วประเทศ90กว่าประเทศถ้าผมจะไม่ผปดลงมาใช้สิทธิเลือกตัก้งถึงแม้ว่าจะใช้เวลาน้อยถึงแม้ว่าเว็บไซต์กกตจะล่มภายในสองอาทิตย์ที่ให้ลงทะเบียนกันเนี่ยก็ยังมาใช้กันหลบลายเพราะฉะนั้น,นตรงนี้ผมเลยว,ว่ามันสามารถที่จะส่งริปเปหรือว่าส่งคลื่นไปให้ทั่วโลกกลับมาสนใจในประเทศไทยได้แล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทําให้ประเทศไทยเนี่ยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้นหนึ่งอย่างน้อยยังรู้สึกว่า เขาหันกลับมามองที่ประเทศไทยว่าเฮ้ยมันก็มีการเมืองแบบนี้มีความเป็นพลเมืองมีซิติซชนชิพแบบนี้ <ic ly> ก็หวังว่าประเทศไทยที่เป็นอันดับสองของอาเซียนไม่ได้เป็นประเทศเล็กเลยนะครับแต่ว่าเป็นเมทัลพาวเวอร์ได้เลยทีเดียวนี่สามารถที่จะตั้งแกนขึ้นมาใหม่ร่วมลพลังกับผู้นําในอาเซียนรวมกัน6ก0กว่าล้านคนก็เป็นเสียงหนึ่งที่พูดมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาหาอำนาจที่ไหนก็ต้องฟังเราด้วยเช่นเดียวกันเราคิดว่าเป็นในเรื่องแบบนั้นที่ ที่เป็น m r ร a ก l e of Thailand นในปีนี้เนี่ยเป็นลักษณะการออกมาใช้ฉีดใ,ใช้เสียงกว่า76%สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่ register มาแสนหนึไปโหวตอยู่90,000ืกว่าเนี่ยาย16-17%ของ boarding turnout ของคนที่ออกมาจากเมืองไทยเป็นเ,นเวลาลาเนี่ยพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆริง,งก็ขอมอบรางวัลน,นี้ให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนรวมถึง overseas ที่ใช้ชีวิตยอยู่ต่างประเทศแต่วันเหมือนที่ยังไม่ลืมประเทศไทย้วยครับ ผมคิดว่าไอตอนนี้สถานการณ์คําถามเมื่อกี้มันก็เป็นไอเตอร์ออกเหมือนกันนะถ้าเกิดจริงๆไม่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะไม่มีเวลามารับก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ปฏิบัติหน้าที่นอกจากเดินสายในาทางจังหวัดในแต่ละพื้นที่เพราะว่าต้องทํางานต่อเน้เาก็ให้ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความไว้วางใจผมมาอย่างน้อยผมก็คิดว่าผมมีความชอบทำ คือเขา,เขาว่าภาวะผู้นำเ่ยมันแบ่งมาได้จากภาวะผู้นำเพราะมีความชอบธรรมหรือเพราะมี authority มันมีอํานาจถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอํานาจเนี่ยแต่ผมก็คิดว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนให้มาเยอะใช่ไครับก็ต้องทํางานให้ส่งับบที่เขาเสียเวลาไปลงคะแนนให้เรามาในต่างจังหวัดแล้วก็รวมถึงต่างประเทศตรงนี้ด้วยเะฉะนั้นคำถามข้อที่2ก็คือว่าสิ่งที่จะทําได้ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ยังรู้สึกว่าเป็นผู้แทนราษฎรที่ถึงแม้ว่าจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็สามารถที่จะพูดแทนรัศดรได้ถึงแม้ว่าจะเป็นรัศดรที่อยู่นิวยอร์กแล้วมีปัญหาเรื่องทําการต่อพาสปอร์ตได้ไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะพูดแทนเขาได้ถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะทํางานในสภาได้ถึงแม่ไหมว่าจะไม่สามารถโกรธที่จะกฎหมายได้แต่เขาหยุดความเป็นนักาการเมืองของผมไม่ได้ยังต้องใช้เวลานั้นใช้ Legitimacy ที่ตัวเองมีดุมีอยู่ถึงแม้ว่า Authority จะถูกฟอสไปแต่ Legitimacy ไม่มีใครมาฟอสได้ อย่ากลัว่าตัวผมจะทำาตัวเองหรือทําอะไรที่มันไม่ถูกต้องกับที่เคยสัญญาให้ไว้กับประชาชนนั่นแหละถึงจะหมดความชอบธรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยัง